พระราชทานอภัยโทษผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หกสิบแปด รายค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณอาคารโดมแดนสี่เรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายกิติพงศ์สุขภาคกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานแทนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมโครงการพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์ ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นที่ เจ็ดทับสอง ตามพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาตรา สิบเก้า โดยมีนายบรรพตรัตนจันทร์ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายวสันต์เพรีวิกผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายณัฐกรปิยจันทร์ นักทันตวิทยาชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการส่วนควบคุมผู้ต้องขัง รองผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางอาภัสราชุมทองจัดหางานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางสาวนรินทร์มาขเชนประชาสัมพันธ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี โดยผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งชายและหญิง รวมจำนวนทั้งสิ้น หกสิบแปด คน โดยจะต้องเข้าร่วมฝึกอบรมในการประกอบวิชาชีพเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังของกรมราชทัณฑ์ ก่อนได้รับการปล่อยตัว ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ที่ได้รับการพระราชทานอภัยโทษ นำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพภายหลังพ้นโทษ และน้อมนำพระราโชวาท ซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ เก้า สืบต่อไป นายกิติพงศ์สุขภาคกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประธานในพิธีกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษทุกคน และขอให้ทุกคนปฏิบัติตามคำกล่าวปฏิญาณตนที่ได้ให้ไว้ เมื่อออกไปแล้วขอให้ประพฤติปฏิบัติตัวเป็นคนดีของครอบครัวและสังคม กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนใหม่ตั้งใจประกอบอาชีพที่สุจริต ทำหน้าที่ดูแลครอบครัวของตนเองให้ดี และนำความรู้ที่ได้จากการฝึกอบรมไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัว อย่างน้อยๆความรู้ที่ได้รับการฝึกอบรมก็ยังสามารถนำไปประกอบอาชีพด้านการเกษตรเลี้ยงดูครอบครัวได้ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง โชคดีและมีความสุขตลอดไป ด้านนางอาภัสราชุมทองจัดหางานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่า สำหรับสำนักงานจัดหางานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยินดีต้อนรับและให้การช่วยเหลือสำหรับผู้ที่พ้นโทษออกไปแล้วและไม่มีงานทำ หากสนใจอยากทำงานไม่ว่าจะงานในประเทศหรือต่างประเทศ ก็สามารถไปติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ ยินดีที่จะบริการในการติดต่อประสานหางานให้ทุกคน